กิ่งนะครับพระพุทธชินราชจำลองนะครับ นี่นะครับพระนามาภิไธยนะครับย่อสมเด็จพระบรมโอษาธิราชนะครับผม สยามมงกุฎราชกุมารนะครับวัดเบญ นี่นะครับวัดเบญจมะ ปีพ.ศ. 2519 รุ่นพิเศษนะครับรุ่นแรกรุ่นเดียวอันนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ <coughs> เห็นว่าสวยดีนะครับเลยนำมาถ่าย ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับนี่เป็นเนื้อนวะโลหะ แล้วก็เป็นพระดีนะครับปีลึก ส่วนเรื่องราคานี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่า น่าจะไม่สูงมาก นี่นะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดพบเจอนะครับ น่าสะสมนะครับ สวยงาม อันนี้ตอกเลข3หลัก นะครับ มีกิ่งนะครับอันนี้มีกิ่งอุดกิ่งไว้ นี่ แบบนี้ผมเจอมาไม่แพงนะครับผมก็เช่าเก็บสะสมไว้นะครับ เป็นพระ ดีนะครับปี19นี่ครับหน้าตาเนื้อนวะโลหะ ผิวพรรณนะครับ ก็นำมาให้ชมเพลินๆนะครับ อันนี้ได้ไม่ทราบราคาเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ นี่นะครับ ด้านก้นนะครับผม รอยตะไบนะครับ ให้ชม นี่ครับอุดกิ่ง นี่นะครับ238นี่ครับรอยตะไบด้านใต้ฐาน นะครับผมก็ พระดีน่าสะสมนะครับราคาผมว่าไม่น่าจะแพงนะครับสำหรับ รุ่นนี้ นะครับปีลึกด้วย นำมาให้ชมเพลินๆนะครับยามว่าง อีกหนึ่งนะครับ รูปหล่อจำลองนะครับพุทธชินราชนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับวัดเบญจมบพิตรปี19